วอยู่กับของเล่นเยอะแยะเลยครับเพื่อนๆมีไดโนเสาร์เต็มไปหมดเลยและของเล่นตรงนี้เราก็จะมาเปิดกล่องดูกันครับว่ามันเล่นอย่างไร และมาแล้วครับกับเจ้าเป็ดชนถอยเปิดซิตอันนี้ กลางปีกมีไฟมีเสียงดนตรีปากมันสีชมพูเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นเจ้าม้าโพนี่ เออม้าโพนี่สีขาว ทรงผมสีชมพูนะครับ นี่เป็นเจ้าไดโนเสาร์สไปเอ้ย โทโร่ใช่ไหม เอ้ย อันนี้ครับ ก็ตัวนี้ <laughs> เป็นเจ้าสุนัขตีลังกา ดูนะครับ โอ้ดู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  โอ้ อย่างเฟี้ยว นี่ก็เจ้าซีบราม้าลาย
สวยจังเลย
แล้วก็ตัวนี้คือวัว เอ้ยเฮ้ยวิ่งถอยหลัง ตัวนี้ครับ ไดโนเสาร์ไทแรนโนซอรัสโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย